เค อันนี้อะไรคะ
เดินตา
หมีแพนด้า เอาไปหนึ่งแต้ม อันนี้
ปลา
ปลามันร้องไง
อี
เอาไปอีกหนึ่งแต้ม เอาไป เอาวางไว้ตรงนี้ เอาแต้มวางไว้ตรงนี้ เราเดี๋ยวแม่จะนับคะแนนให้นะ อันนี้อะไร แมง
เป็นเต่าทอง
โอ้เก่งมาก แมงเต่าทอง เอาไปอีกหนึ่งแต้ม อันนี้นกอะไรลูก นกอะไรครับ
นกฮูก
นกอินทรี นกอินทรีอันนี้ไม่ได้แต้ม อันนี้อะไร สิง
โด
โอ้ร้องไง อ๋อ เอาไปหนึ่งแต้ม อันนี้
ช้าง
ช้างร้องไง โอ้ ช้าง
เออ
โอ้ เอาไปหนึ่งแต้ม อันนี้ อะไร
ไก่
อะไร จับ
กับปูดำ
โอเค อันนี้ปู อันนี้อะไรลูก
ไก่จิ้งจก
หมาจิ้งจอก โอเค
ปลา
เก่งมาก อันนี้อะไร
ไก่
ไก่เก่งมาก
กุ๊ก ไก่
กุ๊กกุ๊กไก่ อันนี้
ไก่
<coughs> อันนี้
ปลาทอง
อ๋อ ปลาทอง golden fish อันนี้
มีเชื้อ
ผีเสื้อ butterfly อันนี้
เป็นเพื่อน
penguin yes นี่ หมาจิ้งจอก
มาจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก อันนี้
พึ่ง
ผึ้ง yes ผึ้งภาษาอังกฤษว่าอะไร bee
บี
yes bee อันนี้
เ
อันนี้อะไร
ฮิปโป
hippopotamus คิรินมีเสื้ออะไรนะ เสื้ออะไรนะ แบทแมน
บานา
เสื้อฮิปโป ฮิปโปที่มันเป็นลูกฮิปโปมันชื่อว่าอะไรนะ ที่มันเป็นลูกฮิปโปที่นาเบนซื้อมาให้อ่ะ หมูอะไร
หมูเด้ง
โอเค หมูเด้งเก่งมาก ต่อไปเลย อันนี้
เป็น
แพนด้าน่ารัก อันนี้อะไร
กอ
หอย
หอย
หอยกาบ
หอยขา
อันนี้
หมู
หมู ภาษาอังกฤษเรียกว่า pig pig เอาไปหนึ่งแต้ม อันนี้อะไรลูก
ตั๊กแต
เออตั๊กแตนเก่งมาก
น
mantis อันนี้
แมงปอ
อัน
แมงบัว
แมงปอเก่งมาก dragonfly อันนี้ Look at this. นี่
ไปเลย
ไม่ใช่ เอาใหม่ อันนี้อะไร ยีราฟอันนี้ What is this? Up, up, up. Oh, what is this? Oh, tiger. Yes, this is a tiger. What is this? Kirin, what? อันนี้อะไรลูก
นก
เป็ด ไม่ใช่นก
กาบกาบกาบ
กับกับกับอันนี้อะไรลูก
นก
ปลา
ปลา
ปัก ปักกะ
ปลาเกา
ปักกระเป้า ปลาปักกระเป้า อันนี้
โด
โอ้ปลาดาว อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้
พึ่ง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
What is it?
กุ้ง
กุ้ง Yes, crab. เอ้ย ชิมเหรอ ชิม อันนี้
จิงโจ้
จิงโจ้ kangaroo ว้าว จิงโจ้มีลูกอยู่หน้าท้องเห็นไหมลูกมันอะ In front of the stomach. And what is this? What is this?
จิงโจ้
หมา
หมา
Yeah. อันนี้ What is this?
โอ้
อันนี้อะไรวะคิริน แม่ก็ไม่รู้จักอ่ะ มันคือ raccoon.
คู
Yes, raccoon. อันนี้ นก
ตัวเองเรา
นกพิราบ dove dove อันนี้ อันนี้อะไร
อูด
Yes, it's correct. Camel, camel. What is this? อะไรครับ เอ้ยม้าลายม้าลายร้องไงลูกอ๋อ What is this? หนู
หนู
หนู hamster.
หนูเต็มตัว
Yes. อันนี้หนู เอ้ย อันนี้กระรอก
ขอยอ
อันนี้กระรอก squirrel อันนี้
ปลา
ปลาอะไร
ปลาวาฬ
Yes, ปลาวาฬอันนี้ The final gas. What is this?
กาบ
กาบกาบกาบ
แมว
แมวงาว้าว พี่คิรินได้กี่คะแนนมาดูกัน มาดูกันนะแม่แม่นับคะแนนให้เรานะ ได้กี่คะแนนนะลูก มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.